สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดีบน eBay นะครับของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย ขายผ่าน eBay ขายผ่าน Amazon นะครับ อ่ะเรามีหลักสูตรสอนนะฮะสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดสอนตัวตัวด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เรามีการันตีคืนเงินด้วยนะครับ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้เรากล้าคืนเงิน สนใจไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นของ reuse ครับ นี่นะฮะก็เป็นกระสอบนะฮะถุงปูนถุงอะไรพวกนี้ครับ เอามาทำ reuse นะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับ ขายบน eBay นะฮะในราคาถึงประมาณ 25 ดอลลาร์ ค่าส่งอีกประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเอา rate eBay ที่เขาโชว์นะฮะก็ 750 ค่าส่ง 300 รวมกันก็ 1,050 บาท แล้วคนนี้ขายไปถึง 3 โซแล้ว 3 โซแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่เราไปที่หน้า eBay นะครับ นี่เขาเรียกว่า eBay Suggestion นะครับ ก็คือมันมี keyword ที่คนค้นหา เพราะฉะนั้นถ้ามี keyword ที่คนค้นหา เขาต้องการแปลว่าโอกาสขายได้มันก็มาไหมครับ ซึ่งทำให้ user คนนี้ขายได้ถึง 3 ชิ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็ตลาด 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ อาจจะไม่ใช่ตลาดใหญ่ครับสักขายได้ 200 กว่าชิ้น แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณจับเสือมือเปล่าได้ เช่นนี่ครับ ไปดูใน Shopee ครับ นี่กระเป๋ากระสอบปูนนะฮะ keyword ที่ผมหานะครับ ก็จะมีในราคา 270 บ้าง 180 บ้าง เห็นไหมครับ 130 ก็มี โอ้โหเหลือเชื่อ ขายในเมืองไทยขายเอาอะไร ขายกำไรกี่บาท แต่เอามาขายบน eBay Amazon ได้ถึงหลายบาทกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีใน Shopee แล้วก็ Shopee เขาขายแบบไม่เอากำไรกัน เราก็จับสินค้าตัวนี้นะครับ มา list บน eBay ขายได้แล้วค่อยซื้อได้ไหม หลายๆคนเนี่ยถามผมนะ คุณโอ๊ตมีหลักสูตร dropship ไหม ผมบอกเลยว่าในการขาย eBay Amazon ยุคนี้นะครับ อยากให้เลิกทำ dropship ครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะไป drop เว็บอื่นผมไม่ว่าอะไร แต่ในรูปแบบระบบการดูแลลูกค้าการ support อะไรเงี้ยคุณภาพของสินค้าครับ บอกเลยว่าการทำ dropship จะทำให้ ID คุณมีโอกาสที่จะโดนแบนสูงมาก เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยครับ eBay Amazon เขาก็ไม่อยากให้เรา dropship ครับ เราก็ไม่ควร dropship แต่การที่เราอยากลงทุนแบบไม่ต้องลงทุนก็คือการเอาสินค้าชิ้นนั้นมาโพสต์ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าให้เขาส่งหาลูกค้าเราเลย อย่างในเมืองไทยคุณเอามาโพสต์ก่อนแล้วคุณค่อยวิ่งไปซื้อนะครับ ก็ได้แต่ผมจะบอกปัญหาเรื่องนึง บางทีเอาคุณเอาของเซเว่นมาเซเว่นเนี่ยเขาซื้อแล้วก็เขาบวกกำไรแล้ว แล้วคุณมาบวกอีกกำไรคุณจะน้อยลง เพราะฉะนั้นช่วงแรกได้ไม่อยากลงทุน แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มมีกำไรจาก eBay เดือนละ 5,000 เดือนละหมื่นแล้วว่าผมแนะนำครับ ลงทุนเถอะครับ ไปซื้อร้านยี่ปั๊วไปซื้อแมคโคร เพราะมันจะได้ต้นทุนที่เป็นยังไงครับ ถูกกว่า ร้านโชห่วยอ่ะเขาไม่ได้ไปซื้อเซเว่นมาขายนะเขาก็ต้องไปหายี่ปั๊วร้านถูกๆร้านดีๆอะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเป็นพ่อค้านะครับ อย่าคิดว่าสักแต่จะเอาจากเซเว่นถึงแม้เราจะขายฝรั่งบวกกำไรได้อีกแต่นั่นแหละกำไรเราก็น้อยลงถ้าเกิดอนาคตเราขายของได้มากขึ้นแล้วเราได้กำไรส่วนต่างตรงนี้อีกสัก 10-15% ขึ้นมาจากการซื้อร้านยี่ปั๊วร้านแมคโครเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันทำให้รายได้เรามากขึ้นอีกมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกยอมรับได้ไปหา Shopee แต่ Shopee ผมว่าเผลอๆบางทีก็ถูกกว่ายี่ปั๊วเองนะ Shopee นี่แหละดีที่สุดละแต่มันยังมีเรื่องค่าส่ง30 บาท40 บาทเนี่ยจะสั่งมาทีละชิ้นก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ก็ ถ้ามั่นใจก็ซื้อมาโหล2โหลเลย นะคุ้มกว่านะครับแนะนำนะแล้วคุณเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากพูดเลยนะฮะในหลายๆคลิปเพราะผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆไม่ได้ดูทุกคลิปนะครับ ลงของขายครับนี่อย่างดูพี่สอนแกลง200ชิ้น แกมียอดขายเดือนเป็นแสน และมีกำไรเดือนละ 3-4 หมื่นแล้ว คุณคิดมากนะภาพนะผมจะแนะนำให้ดู ถ้าเกิดคุณเปิดร้าน100ชิ้นผมขายของคล้ายๆคุณเปิด1,000ชิ้นถามว่าใครจะมีรายได้มากกว่ากันทุกคนอยากมีรายได้ที่มากกว่าเพราะฉะนั้นขยันลงครับให้มีสินค้าในร้านคุณ200ชิ้นขึ้นไปแต่ไม่ใช่ว่าลงแบบสัวๆวิเคราะห์มาครับว่าตลาดต้องการอะไรวิเคราะห์ keyword และขยันลงครับวันละชิ้นวันละ2ชิ้นอย่างพี่สอนเนี่ยแกตั้งใจแค่3เดือนเท่านั้นนะครับ30วันล่าสุดที่คุยกัน แกมีกำไรเน็ตมาเลย 33,000 เพราะฉะนั้นครับอย่าให้ร้านมีของน้อยครับเปิดไปเปิดไปเปิดไปนะโอเคนะครับ อ่ะ กลับมาข้างบนนะครับพอขายได้200ชิ้นเนี่ยอ่ะคุณก็ดูมันก็จริงอ่ะตลาดคนหาประมาณ 4,000 แต่ก็มีคนหานะใน Google นะครับนี่คือข้อมูลใน Google บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณศึกษานะครับข้อมูลจากตลาด Google เนี่ยคุณสามารถเอามาวิเคราะห์ได้เลยครับว่าธุรกิจไหนเนี่ยอย่างเงี้ยมันโตขึ้นเห็นไหม แล้วก็มีดาวบ้างนะครับตัวนี้ก็มีดาวบ้างช่วงโควิดแต่สังเกตดาวนะจุดพีคจุดโลนี่มันก็ยังต่ำกว่าจุดที่มันเริ่มทะยานแต่ว่ามันก็เริ่มกลับขึ้นมาเห็นไหมซึ่งจุดที่กลับขึ้นมาดูแล้วมันสูงกว่าด้วย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าธุรกิจนี้ยังไปได้อีกยาวๆครับ Google Keyword Planner นี่ดีนะฮะทำให้เราศึกษาทำให้เราวางแผนในการทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นและชี้เป้าสินค้าที่ดูแล้วว่าน่าลงทุนเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณมี Google Keyword Planner คนที่เรียนกับผมนะครับคนที่มี Google Keyword Planner อย่าลืมครับ เข้าไปวิเคราะห์เอา keyword ไปวิเคราะห์ที่ Google Keyword Planner บ่อยๆนะครับและจะทำให้คุณ มีเปอร์เซ็นต์การขายที่ดีขึ้นเช่นเมื่อก่อนคุณลงสินค้า 100% อาจจะขายได้ 20-30% แต่ถ้าเกิดคุณศึกษาสินค้าที่ตลาดต้องการดีจริงๆคุณอาจจะขายได้ถึง 50-60% เพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรครับ อ่ะขอเฉลยนะฮะสมาชิกนะครับโค้ด H18112020E2 ครับจัดมาจัดไป คลิปนี้นะครับจัดทำโดย oatonline ครับ อย่าลืมนะครับ เรามีคอร์สสอน eBay ดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ เรียนออนไลน์ก็มีนะครับ แต่เรียนออนไลน์จะเป็นดูแล 1 ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเครื่องมือ มีลดราคาเครื่องมือ และ การันตีคืนเงินด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ หรือถ้าเกิดแบบไม่ซีเรียสเรื่องการันตีคืนเงินนะฮะเรียนควบจ่ายค่าเรียนอย่างเดียวได้เครื่องมือเลย 20 เดือนก็มีนะครับ ไปดูโปรได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะคลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับใน LINE นะฮะหรือจะพิมพ์เองก็ @oatonline แล้วก็เช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube เข้ามานะครับ ผมไปเช็คนะ วันก่อน 2 วันก่อนเนี่ยคนตกไป 15,513 เมื่อวานตกเหลือ 15,110 โอ้โห unsubscribe ใจร้ายจังเลย แต่วันนี้ฮะอยู่ดีๆ ไม่รู้มาจากไหนฮะ 15,116 ขึ้นมาถึง 6 ท่าน ขอบคุณคนใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ขอบคุณคนเก่าๆที่ยังอยู่กับเราเสมอมานะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ